เปิ้ลนาครจูงมือน้องออก้าและคนบันเทิง ร่วมงานฉลองครบรอบ 4 ปีรายการล่องสราญจานสง่า ถือเป็นอีกหนึ่งรายการคุณภาพของวงการบันเทิงสำหรับรายการล่องสราญจานสง่ารายการโทรทัศน์ที่จะพาคุณล่องเรือไปชมวิถีชีวิตสองฟากฝั่งสายน้ำนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยว อาหาร และภูมิปัญญาไทย โดยผสมผสานความรู้ด้านวัฒนธรรมกับโภชนาการ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 10:05 น.ถึง 10:30 น.ทางททบ 5 HD 1 มาอย่างยาวนานเกือบ 4 ปีเต็ม ก้าวมาถึง EP 200 แล้วค่ะ งานนี้ดร.สง่า ดามาพงศ์นักโภชนาการอันดับหนึ่งเจ้าของรายการและพิธีกรประจำรายการ จัดงานเลี้ยงฉลองครบรอบ 4 ปีให้กับล่องสราญจานสง่าโดยมีเปิ้ลนาครศิลาชัยและน้องออก้าแชมป์โลกเจ็ตสกีรุ่นจูเนียร์สกี 10-12 สโตรกมาร่วมงานฉลองงานครบรอบ 4 ปี EP 200 ของรายการล่องสราญจานสง่าณห้องประชุมใหญ่ชั้น 2 อาคารททบ 5 สนามเป้าค่ะ
ครับก็ มาร่วมแสดงความยินดีนะฮะกับท่านอาจารย์สง่าแล้วก็พ่อแดงนะครับที่ได้ทำรายการมา เนิ่นนานแล้วก็มีสมาชิก เยอะแยะมากมายนะครับก็รวมกันโอ้โห ทั้งประเทศเลยมารวมตัวกันที่นี่ฮะ ดีใจฮะดีใจด้วยฮะ
บรรยากาศที่ขึ้นไปบนเวทีเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เซอร์ไพรส์นิดนึงตรงที่พี่บิ๊กจ๊ะมาเป็นพิธีกรสัมภาษณ์เองนะครับ
เออ
ทางด้านกีฬาโดยตรงเลยซึ่งเราไม่ทราบมาก่อนนะฮะ
เออ
ก็สนุกดีฮะ
ได้มีการพูดคุยกัน ยังไงบ้างครับ
ครับเขาก็ จะถามเรื่องเกี่ยวกับ ลูกมากกว่าวิธีการที่เรา สร้างลูกมายังไงให้ลูกมาถึงระดับโลกได้อย่างเงี้ยฮะเราก็แบ่งปันแชร์ประสบการณ์นะฮะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ฟังนะฮะครับ
จริงๆพี่เปิ้ลเป็นแฟนรายการนี้ไหมครับ ลองตลาดกันงาน
อ๋อล่องสราญงานสลานี่ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่า ไม่ดูไม่ได้เลยฮะ แบบว่าติดงอมแงมเลยฮะ
เออ
อยู่ช่องอะไรนะ <laughs> ช่อง 5สิบ้าใครไม่รู้ได้ไงเรา นะครับผม
การที่มัน
งานวันนี้ชื่อว่างานล่องสราญจานสง่าฮาซ่าแซบ EP 200 คำว่า EP 200 มาได้อย่างไร เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปีพ.ศ.
62
2562 นะฮะพวกเราสองคนรวมทั้งคุณโจนัสด้วยและอีก 3-4 คนรวมกลุ่มกันถามตัวเองว่า อนาคต ถ้าเด็กไทยกินน้ำพริกกะปิไม่เป็นอนาคตถ้าเด็กไทยนุ่งโจงกระเบนไม่เป็นอนาคตถ้าเด็กไทยลืมรากเหง้า วัฒนธรรมของตัวเองแล้วจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ผมต้องการก็คือผมอยากจะให้เด็กไทยนั้นได้มามีส่วนร่วมในการสร้างชาติโดยสมัยนี้เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ ในที่สุดแล้วเราก็จะบอกว่า ทำอย่างไรที่จะให้เด็กไทยมีความรู้เรื่องการกินอาหารไทยน้ำพริกเป็นแกงส้มดอกแครได้รายการล่องสราญจานสง่าก็เลยเกิดขึ้นสุภาพบุรุษคนที่อยู่ซ้ายมือผมคือคุณสิทธิชัยสืบสหการเป็นคนดื้อรั้น
<laughs>
ดื้อรั้นยังไงเราคุยกัน3รอบเราบอกว่าอย่า ทำทีวีมันเจ๊งมาเยอะแล้วอย่าไปทำมันเป็นขาลงทำโซเชียลมีเดียดีกว่าไม่ยอมฟังในที่สุดความดื้อรั้นของสิทธิชัยสืบสหการได้เรื่องและได้ผล ผู้สนับสนุน 2-3 เจ้าแรกเข้ามาเราเลยลองทำในที่สุดจาก EP 1 ถึง EP 200 เร็วๆนี้เราบอกเลยนะครับว่าเราเปลี่ยนมิติใหม่ของการทำรายการโทรทัศน์เป็นลักษณะ edutainment แปลว่าสาระบันเทิงผมเป็นนักโภชนาการ เวลาผมไปเจอป้าบุญมีที่กำลังเก็บตำลึงริมรั้วแล้วเอามาลงหม้อเอามาทำอาหารไทยผมจะใส่ความรู้เรื่องโภชนาการเข้าไปว่า ใบตำลึงมีวิตามิน A กินแล้วป้องกันมะเร็งต้านมะเร็งได้ขณะเดียวกันคนรุ่นใหม่ก็จะเรียนรู้ว่าป้าบุญมีกำลังโขลกน้ำพริกป้าบุญมีกำลังทำกับข้าวแบบไทยๆ on air มาเกือบ200มันก็เลยเกิดทำให้ช่อง 5 นั้น ภูมิใจกับรายการเรามากๆครับ
4 ปีแล้วใช่ไหมครับ
4 ปีครับเราฝ่าโควิดมาปกติโควิดนั้นล่มสลายตายจากไปจากวงการโทรทัศน์หลายรายการแต่รายการเราอยู่ยงคงกระพันมาได้ด้วย3เหตุผลอันที่1เรามีผู้สนับสนุนรายการเราโดยไม่หยุดยั้งต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆอันที่2ขอบคุณช่อง 5 แม้ว่าตอนช่วงโควิดเรตติ้งจะต่ำลงแต่ยังให้เราทำอยู่และอันที่3คุณผู้ชมไม่เคยทิ้งเราเลยขอบคุณจริงๆผมอยากให้พี่แดงสิทธิชัยพูดอะไรเสริมขึ้นมาในความในใจของผู้ชายคนนี้เชิญครับ
ครับผม ก็ <coughs> ใกล้ๆไมค์เลยนะครับว่าเป็นความปลื้มใจจริงๆที่มันเกิดวันนี้ขึ้นจนได้เรารอวันนี้มานานครับว่าเราจะทำไปถึงแค่ไหนยังไงแต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันพิสูจน์ออกมาเนี่ยผมภูมิใจมาก ที่ผ่านมามันไม่ใช่เพราะผู้ชมอย่างเดียว ฝีมือของดร.สง่าดามาพงศ์ครับ นะฮะอันนี้ไม่ได้ยอกันแต่เขาเนี่ยสามารถทำให้รายการสนุกตื่นเต้นเป็นกันเองนะครับเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งฝรั่งครับเดี๋ยวถามดูฝรั่งยังงงครับ
คนที่อยู่ขวามือผมเป็นตัวแทนของ FC ผม
ครับ
และเป็นชาวต่างชาติแต่หัวใจเป็นไทย
ครับ
พูดภาษาไทยร้องเพลงไทยได้ไพเราะไม่แพ้คนไทย คุณโจนัสแอนเดอร์สันจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับว่าในความรู้สึกเขาที่มีต่อรายการล่องสราญจานสง่าคืออะไร
ครับผม จริงๆมันมีคำหนึ่งที่ทางกลุ่มนี้คณะนี้จะใช้อยู่บ่อยๆ
อืม
ก็คือคำว่าเพลิน
อืม
เพลินเราก็คุ้นชินอยู่แล้วนะฮะเป็นเรื่องของความเพลิดเพลิน
อืม
แต่ว่าในคราวนี้ในกรณีนี้ในบริบทนี้มันพูดถึง play and learn
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับ คือเราทุกวันนี้อาจจะเจอหนักไปที่ play
อืม
อะไรก็ play อะไรก็ play อะไรก็เป็นเรื่องสนุกเรื่องฮาเรื่องดราม่าเรื่องนั่นเรื่องนี่แต่ว่าไอ้คำว่า
สนุก
learn นี้มันหายไป
โอ้ใช่
เราต้องการกลับมาสู่ learn ที่พร้อมกับ play และต้องบอกเลยนะครับว่ารายการนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ในสิ่งนี้ 100%เลยนะครับ
ครับ
คือสามารถที่จะเป็น play กับ learn คือ
อืม
เราได้เพลิดเพลิน
อืม
กับการเดินทางกับการชิม กับการเรียนรู้ แต่เราก็ได้สาระด้วยได้ความรู้ด้วย ได้สิ่งที่จะเป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นกำไรของชีวิตของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นขอเชียร์นะฮะอีกแรงหนึ่งนะครับ
ครับ
รวมทั้งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือ มันไม่ได้ไปชวนกินพิซซ่า
อืม
ยกเว้นถ้ามีกะปิใส่เป็นหน้าพิซซ่าด้วย คือยังไงเสียรายการนี้ต้องมีความเป็นไทยผสมเข้าไปด้วยเป็นสูตรสำคัญครับ
อืม ครับขอบคุณโจนัสมากๆเลยเอาน้องจะถามอะไรอีกครับสุดท้าย
เดี๋ยวอาจารย์ต้องเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
ให้ฝากเลยครับ
อ่ะ ในสุดท้ายนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการทุกเจ้าขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่มีแฟนรายการเราทั้งประเทศขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ที่จะบอกข่าวดีกับคนที่ไม่เคยสัมผัสร่องสลานจานสง่าต่อนนี้ไป EP ที่200ขึ้นเราจะพยายามรังสรรค์และพัฒนาล่องสลานจานสง่าให้มีคุณภาพดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ก็ขอบอกว่ารายการนี้จะอยู่ถึง EP 300 ได้หรือไม่ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมทุกท่าน กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ผมฝากนิดนึงฝากนิดนึงน้องๆตอนนี้คานาเป้อาหารเนี่ยมาเพียบเลยช่วยกันไปทานหน่อยลูกนะครับ เชิญเลย เชิญขอบคุณครับอาจารย์